อยู่นำกันก็ต้องบอกกันล่ะครับคันเฮาฮักกันเฮาก็ต้องบอกกัน คือแต่ละคนมันก็อยู่อยู่คนละหม่องคนละบ่อนคนละสังคมคนละพ่อคนละแม่อย่างบอยกับแอนใช่ไหมครับ บางอย่างผมก็ได้เรียนรู้กับแอน บางอย่างผมกับแอนก็ได้เรียนรู้จากผม ถ้าเฮาฮักกันเฮาก็ต้องฮักห้ามกัน ผมก็ยังยังอยู่กับแอนนั่นสิบางสิ่งบางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกนะ เราทำแบบนี้ได้ไหมกับคุยกันโดยเหตุผล เออ เขาก็ฟัง บางสิ่งบางอย่างผมอาจจะคิดไม่เหมือนเขา แต่พอเขาพูดมาแล้ว เออ มันมีเหตุผลจังเสียผมก็ฟังเขา สิ่งที่ผมได้แนวคิดจากแอนอรดีคือการรักตัวเอง และก็การให้เวลากับตัวเอง แต่ก่อนเนี่ย ผมก็เป็นคนจริงจังกับงานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยชีวิตในแต่ละวันทุกเวลาทุกนาทีมีแต่เรื่องของงาน มีแต่เรื่องที่เราจะต้องทำให้ทำคนอื่น คนอื่นต้องได้ยังใจเฮาหมดทุกอย่าง ลูกหลานต้องได้ยังใจเฮาหมดทุกอย่าง ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่ก่อนผมจะนิสัยแบบนี้ แต่พอมาอยู่กับแอนปุ๊บเนี่ย มันก็ผ่อนคลายในจุดนี้ลง บางอย่างเราก็ต้องปล่อย ปล่อยให้ทุกคนได้เรียนรู้เองเฮาสิไปบอกไปสอนหรือไปบังคับเขาทุกอย่างมันเป็นบ่ได้ทุกทุกคนเนี่ยยังลูกหลานหรือลูกน้องเฮาเสีย บางครั้งเขาก็อาจจะมีวิธีการใช้ชีวิตของเขา มีความคิดของเขา มีความต้องการที่เป็นแบบของเขา เราก็ต้องปล่อยให้เขาเรียนรู้ เอ่อ มันก็นี่คือสิ่งที่แอนอรดีสอนผม ผมก็ผ่อนคลายลงจากมื้อนั้น